สวัสดีครับ นี่ก็ จะมารีวิวพัดลม ซึ่งซื้อมาจาก Lazada ไม่รู้ว่าคุณภาพจะเป็นแบบไหนเนาะก็ดูจาก ข้อมูลใน Lazada แล้วก็เห็นว่ามัน ลองนำมา ทดลองใช้ดีเนาะก็ น่าจะเป็นของMade in China P9 เนาะรุ่น P9 ก็เปิดใช้น่าจะถึง 5-24 ชั่วโมงเลยเนาะก็จากข้อมูลมีแบตเตอรี่อยู่ 7,200 มิลลิแอมก็ต้องลองดูเนาะว่ามัน จะใช้ได้ดีขนาดไหนเนาะก็ พัดลมตัวนี้มันสามารถที่จะยืด ยาวได้ถึงเมตรหนึ่งนะ ก็เป็นพัดลมไร้สายที่ใช้แบตเตอรี่ เป็นของจีนเดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูนะครับอันนี้ก็ซื้อมาจาก Lazada อยู่365 บาท นะ ซึ่งใน Lazada เองก็มีหลายราคาซึ่งหน้าตาก็ออกคล้ายๆกันนะเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนจะดีกว่ากัน หรือว่าอันไหนที่จะเจ๋งกว่ากันก็เดี๋ยวเรามาลอง แกะกล่องกันเลยแล้วกันนะครับ ก็แพ็กเกจโอ้แพ็กเกจถือว่าแพ็ก เขาเรียก packing แพ็กเกจมาดีนะครับก็จะมีตัวฟองน้ำกันกระแทกมีถุงพลาสติกห่อนะครับ แล้วจะแกะออกมา โอ้ถือว่า packing มาดีมากฟองน้ำห่อมานะแล้วก็จะมีสาย USB สำหรับไว้ชาร์จแบตเตอรี่เนาะแต่ว่า ไม่มีอะแดปเตอร์มานะต้องตอนชาร์จก็ต้องหาอะแดปเตอร์มาใช้เองนะครับ โอ้ฟองน้ำถือว่า คุณภาพดีนะครับ ส่วนของตัวพัดลมเองก็มีพลาสติกห่อมานะครับก็ มี คู่มือมาด้วย โอ้ คู่มือก็ ภาษา จีน แล้วจะอ่านออกไหมเนี่ย นะเป็นวิธีใช้ อ๋อมีภาษาอังกฤษมาด้วย นะเป็น คู่มือการใช้งานเนาะ ก็ ไม่น่าจะยากอะไรเนาะ ก็ดูใครอ่านไม่ออกก็มีรูปภาพแนะนำนะครับขั้นตอน1 2 3ในการใช้งาน ไม่น่าจะยากส่วนเราก็ ดูแล้วก็ไม่น่าจะต้องใช้คู่มืออะไร อันนี้มาส่วนของตัวเครื่องนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองเอาออกมาดูนะครับ อันนี้มีใบ ผ่านการตรวจสอบจาก QA ผ่าน โอ้ก็น้ำหนักถือว่าไม่มากไม่น้อยเนาะกำลัง เหมาะ ก็สามารถพกพาได้นะผมว่าพกพาไปสถานที่ต่างๆได้นะ ขนาดอยู่ที่19 เซนติเมตร ครึ่งนะครับ 19.5 เซนติเมตร หรือว่าประมาณ8ก็ไม่ถึง8นิ้วนะครับ อยู่ที่ 19.5 เซนติเมตร เนาะสำหรับพัดลมตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองมาลองใช้กันนะครับ สำหรับพัดลมตัวนี้เนาะวิธีการเปิดออกมาก็ ทำการ จะ มีตรง ตัวหนังสือบอกนะครับว่า Open ตรงนี้นะครับก็ให้ดันขึ้นมานะครับก็ทำการดันขึ้นมา ก็ ตั้งขึ้นมาแล้วนะครับ1 step เนาะ แล้วก็ ยก อีก1 step นะครับ แล้วก็ ใกล้ไปนิดนึงเนาะตั้งกล้องใกล้ไปหน่อยนึง ไม่ค่อยจะเห็น โอเคกำลังร้อนๆเลยนะครับตอนนี้ก็ อีก10 นาที เที่ยงตรงนะครับ ก็อุณหภูมิ ตอนนี้ก็ใช้ได้เลยร้อน เนาะ ส่วนของตัวพัดลมเองนะครับก็เดี๋ยวเราลองมาเปิดเครื่องดูกันว่าแบตเตอรี่ ใช้งานยังไงเนาะก็จะมีปุ่ม ปิด1 2 3เนาะแล้วก็มี ปุ่มน่าจะเป็นปุ่มลักษณะเหมือนเปิดแบบธรรมชาติเนาะจะมีทั้งเบาทั้งแรงนะมีอยู่4ระดับนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันเลย เปิดหนึ่งกดหนึ่งที่จะแสดงสถานะไฟขึ้นแต่พัดลมยังไม่หมุนนะครับก็ กด ครั้งที่2เนาะพัดลมก็หมุน น่าจะเป็นที่ระดับ แรกเนาะมีอยู่3ระดับนะครับน่าจะเป็นโลเนาะก็ ถือว่าใช้ได้นะครับก็เย็น มาลองดูระดับที่2กันนะครับ แรงครับแรงแรงแรงใช้ได้ ระดับ3เย็นเลยแหละ โอเคถ้าสำหรับผมว่า เรื่องกำลังพัดลมกำลังลมที่มันออกมาก็ ถือว่าใช้ได้ เนาะ แต่ก็มีเสียงพัดลม ผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของพัดลมที่มีเสียงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลอง ระดับที่4เนาะก็จะเป็น แบบธรรมชาติ มี เบามีแรงนะเหมือน ลมพัด โอเคเดี๋ยวเราลอง ปิดแล้วก็ลองยืดนะเพราะว่าที่เขาบอกมาว่า มันสามารถยืดได้1 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราลองเอาโต๊ะขยับนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ยืดแล้วนะครับแล้วก็เราเปิดดูแล้ว การทำงานก็ ถือว่าให้ลมมาระดับหนึ่งเนาะอันนี้ผมเปิดที่ ระดับที่1นะฮะมันมี3ระดับแล้วก็มีระดับที่เป็นธรรมชาติอีก1ระดับนะครับ เนาะก็แบตเตอรี่ ข้างกล่องเขียนไว้5 ถึง 24 ชั่วโมงนะครับในการใช้งานก็เดี๋ยวเรามาลองใช้กันดูเนาะว่า อย่างที่เขาบอกไว้มันจะได้กี่ ชั่วโมงนะถ้าเราเปิดที่ระดับที่3ก็ ขั้นตอนการจัดเก็บ เนาะ ก็ ต้องมันจะมีตัวอุปกรณ์ตัวล็อกอยู่เนาะก็หมุนคลายมันก่อน นะครับ จะมี หมุนให้คลายอ่ะ แล้วก็ทำการดันลง นะดันทีละ แล้วก็ พับมาด้านหลังครับ แล้วก็ทำการ อ้าว แล้วก็จะมี ให้ สำหรับล็อก เรากดลงไปเลย แล้วก็ สะดวกดี นะพกพาไปไหนก็ได้ ผมก็ว่าสะดวกนะ เพราะว่ามันเป็น พัดลมไร้สาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กับช่อง TARBOMB CHANNEL ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ